อืมเห็นบ่นี่ กินนี่อันนี้ใบอันนี้บังเพิ่นอยู่นี่ ไหนวันนี้กินอะไรคะ กินขนมจีนค่ะ ไหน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 
นั่นเด้กำลังเศร้านั่นเด้เพิ่นกำลังกินมาเลยเพิ่นขาดเลยล่ะ
คุณยายดูซิมาดู อันลูกเจ้ากินขนมจีน <laughs> น่ารักเชียว เนี่ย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 
เออนี่นี่นี่ตัวนี้แหละนี่
ค่ะ นี่นี่นี่ มันจะมองไม่เห็น
เฮ็ดสมุดจดไว้เด้อลูกเอ้ย
จดบันทึกไว้ด้วยนะคะ ลงวันไหนตัวไหนท้องแล้ว รุ่นนั้นจะเป็นรุ่นท้องแล้วก็อีกสามเดือน อีกสามเดือนเขาก็คลอด
คลอดแล้วครับ
ใช่ค่ะ อีกสามเดือน
รุ่นบอนั่นสี่สิบแปด
หมาหมา
อันนั้นอันนั้นอันนั้นสิคลอดเดือนใดแล้ว
อืมมาลูกมา โอ้
อีกสองเดือน
ยกินขนมจีน สาวใหญ่เลย สาวใหญ่เลย
เฮ็ดเรียก กินกับฝุ่น
<laughs> กินข้าวปุ้นเอาเอาน้ำยาไหมฮะ เอาน้ำยาหรือเปล่า <laughs> เบิ้งเอาเห็นปากเนี่ยเห็นปากมุบมิบมุบมิบอยู่เว้ย
ไปเพิ่นอบรมสัมมนาอย่างนี้